ก็สวัสดีนะครับ พบกับผมเช่นเคยนะครับ กบลุยเดียวนะครับ สำหรับวันนี้ ก็จะมาตกปลาเช่นเคยนะครับ ก็ตอนนี้ผมอยู่ที่ น้ำตกนางรองนะครับ อันนี้ไม่ได้อยู่ ในเขตอุทยานนะครับอยู่นอกข้างนอกนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นสวนอาหารนะครับ ตอนนี้ก็ เป็นวันศุกร์นะครับเป็นวันธรรมดานะครับในวันนี้ผมจะเข้ากะดึกนะครับมันก็มีเวลาช่วงเช้านะครับก็เดี๋ยวมาออกมาหาผลงานกันนะครับคิดถึง อยากจะมาลองดูนะครับว่าวันนี้จะมีผลงานไหมนะครับมาเดี๋ยวมาลองดูกันนะครับน้ำมันค่อนข้างที่จะแรงนิดนึงนะครับก็เดี๋ยวจะไปหลายๆหมายเลยวันนี้ก็เป็นวันธรรมดานะครับคนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เดี๋ยวผมจะลองหยอดตามเนี่ยมุมอาบน้ำต่างๆนะครับเหยื่อที่ใช้ก็จะเป็นเหยื่ออาจินะครับนี้ใช้เป็นเหยื่อหนอนยางหัวจิกนะครับ แบบนี้นะครับก็สีน้ำมันค่อนข้างออกจะขุ่นนะครับผมก็ใช้เป็นสีที่มองเห็นง่ายๆครับเป็นสีขาวๆสีส้มๆอะไรประมาณนี้นะครับสีใสๆก็เดี๋ยวไปใช้ในน้ำที่มันใสๆนะครับ โอเคชุดในวันนี้นะครับ ของผมนะครับจะเป็นชุดคันอาจินะครับอันนี้ใช้ตกอาจิประจำของผมก็จะมีชุดเดียวนะครับเป็นยี่ห้อนะครับ คอสเทดนะครับคอสเทดเป็นปลาย solid นะครับ solid tip อาจิเกมนะครับความยาวนะครับ 6.4 ฟุตนะครับ weight คันมันระบุไว้นะครับ 1-5 ปอนด์นะครับ weight เหยื่อนะครับที่เขาระบุไว้นะครับ 0.6 ถึง 10 กรัมนะครับ ถ้าเป็นสาย PE ใช้ได้นะครับ 0.1 ถึง 0.6 PE นะครับก็สเปคคันก็จะประมาณนี้นะครับก็เป็นคันที่ค่อนข้างที่จะเบานะครับผมเลยชอบนะครับ ก็เป็นคัน2ท่อนนะครับก็ชอบในความเบาของมันนะครับเป็นคันที่เบานะครับแล้วก็คล่องตัวนะครับ ในการที่จะตีในการที่จะหยอดอะไรต่างๆผมคิดว่ามันคล่องตัวนะครับ ก็ต่อมาก็จะเป็นรอกนะครับรอกก็จะเป็นของไดว่านะครับ เป็นไดว่าลูเวียสนะครับปี 2012 นะครับเบอร์ 2004 นะครับก็แต่งตามงบที่ผมมีนะครับก็มีแขนมี knob นะครับมี spool นะครับแล้วก็มีค้ำ นะครับค้ำนี่ก็ไม่แพงนะครับของเอาแบสโซนนะครับ spool นี่ก็เป็นของ RCS นะครับ RCS ก็จะเป็นสำนักแต่งนะครับสำนักแต่งของ คู่บุญของไดว่าเขานะครับแขนนี่ผมไม่แน่ใจของอะไรนะครับก็ไปซื้อเขามานะครับ knob ไม้ก๊อกนะครับ knob ไม้ก๊อกก็มาลองใส่ดูนะครับก็เข้ากันดีนะครับไม่มียี่ห้อนะไม่แน่ใจยี่ห้ออะไรสายก็จะเป็นสาย PE 0.8 นะครับ 0.8 ใช้เป็น 0.8 นะครับ ยี่ห้อ ไม่แน่ใจนะยี่ห้อผมใช้มานานแล้วนะครับก็ไปซื้อต่อรอกมือสองมาก็แถมสายมาสายมันค่อนข้างที่จะดีนะครับ ยี่ห้อน่าจะเป็นดูเอลไม่แน่ใจนะครับ โอเคก็จะประมาณนี้นะครับสายช็อคก็จะใช้ เป็นสายเอ็นธรรมดานี่แหละผมใช้สายเอ็นธรรมดานะครับน่าจะประมาณ10ปอนด์12ปอนด์อะไรประมาณนี้นะครับก็เลือกเอา diameter ที่มันเหมาะสมนะครับ สีก็จะเป็นสีใสแบบนี้โอเคเดี๋ยวมาลองดูกันนะครับลองหย่อนข้างนี้ดูนะ ตามุมน้ำอับๆเงี้ยข้างเงี้ย <coughs> มีตัวนะ หมายนี้ผม ยังไม่เคยได้ตัวนะมาครั้งที่แล้วก็มีโดนกัดนะแต่ว่าไม่ได้ตัว ข้างๆเนี่ยครับน่าจะมีตัวนะครับมันดักรอลูกปลาอยู่แล้วนะ ตอนนี้ก็ฝนเริ่มปล่อยๆแล้วนะครับผมไม่แน่ใจว่าจะมีน้ำป่าอีกหรือเปล่านะ หยอด เหยื่อเรามันสีขาวมองเห็นง่ายอยู่แล้วนะ น้ำมันก็ไม่ขุ่นเกินไป มาลองนี้ดูนะครับเนี่ยท่อนี่น่าโดนมาก หมายค่อนข้างที่จะสวยไม่มีตัวนะ ขาดเลยนะ ก็ไม่เสี่ยงนะครับดึงขาดไปเลยนะครับ เดี๋ยวผูกใหม่นะครับโอเคครับหมายนี้มันก็ ไม่มีตัวนะครับ นี่ก็ ดึงขาดไปเลยนะครับไม่เป็นไรนะฮะ เสี่ยงไปเดี๋ยวไม่คุ้มนะครับเดี๋ยวลงไปแล้วมันอันตรายนะครับ น้ำมันแรงนะครับเกิดเราลื่นตกลงไป นะครับน้ำมันพัดนะครับแล้วก็ เราอาจจะเกิดอันตรายได้นะครับก็ ดึงขาดไปเลยดีกว่านะครับ ของมัน ซื้อใหม่ได้นะครับ มีตังค์ไงก็ซื้อใหม่ได้นะ อย่าไปเอาชีวิตไปเสี่ยงกับ เหยื่อนะครับ ราคาหลักร้อยนะไม่เอานะครับเดี๋ยวย้ายดีกว่านะครับเดี๋ยวย้ายไปอีกหมายนึงนะครับหมายที่ เดี๋ยวไปหน้าเขื่อนก่อนนะครับไปดูหน้าเขื่อนก่อนว่าน้ำเป็นยังไงนะครับน้ำน่าเล่นไหมนะครับ ก็มาถึงหน้าเขื่อนแล้วนะครับ ดูจากน้ำแล้วมัน น้อยนะครับปล่อยมาค่อนข้างน้อยนะครับ น้อยเลยนะครับก็ เดี๋ยวไปอีกหมายนึงดีกว่าย้ายหมายนะครับ หมายนี้น่าจะไม่ work แล้วนะครับ มาถึงแล้วนะครับ อันนี้ เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับ น้ำก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ซื้อมา10 บาทนะครับ ตัวใหญ่เลย นะครับ มาเดี๋ยวมาลองดูกัน ก็ วิธีการเล่นนะครับของผมก็คือเดี๋ยวจะไปตีตรงนั้นนะ ตีตรงแถวๆน้ำไหลตรงนั้นนะน่าจะ มีปลานะครับ ลองดู คือปกติมันจะมีนะ มันไม่มีมาสักพักแล้วนะไอ้ปลาตรงนั้นนะปกติมันจะมี ตัวมารออยู่นะ โอเคลองนี้ดู โดนนะครับโดน ได้นะครับโดนนะครับ ฟุบ แหม ใสสวยนะ จนได้นะครับปุ๊บเลยนะครับ ก็ตีไปนู้นตรงนู้นนะครับ <coughs> ตรง น้ำตื้นฝั่งนู้นนะครับแล้วก็ลากมานะครับ ก็คิดว่าปลามันน่าจะดักรอปลา ช่วงน้ำตื้นนะครับแล้วก็มันก็ขึ้นมากัดนะครับได้ผลนะครับ ไซส์ก็ ไม่ค่อยใหญ่มากนะครับ ไซส์ก็ไม่ค่อยใหญ่มากนะครับ ประมาณนี้นะครับไซส์ประมาณนี้โอเคก็เดี๋ยวถ่ายรูปก็เดี๋ยวปล่อยไปนะครับ ก็ใช้เป็น หนอนยางสีขาวนะครับหัวจิกนะครับ ก็ได้ผลนะครับ แต้มแรกมาแล้วนะครับ ปล่อยไป นะครับไปเลย ก็จะเป็น หนอนยางนะครับหัวจิกหนอนยางแล้วก็เป็นหนอนยางบ้างแบบนี้นะครับ ขนาด น่าจะประมาณความยาวน่าจะประมาณ2นิ้วนะครับ2นิ้ว 2.5 อะไรประมาณนี้นะครับหนอนบ้างแบบนี้นะครับ ราคาก็ไม่แพงนะครับซองหนึ่งก็ 50-60 นะครับ จังหวะเคาะผมเคาะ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 ปล่อยเคาะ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 ปล่อยนะครับ ตีไป ถ้าชิดฝั่งนู้นได้ก็ยิ่งดีเลยนะครับเพราะว่า ช่วงตรงนี้น้ำมันลึกนะครับ น้ำมันลึกเราก็พยายาม ตีไปตรงน้ำตื้นนะครับเพราะว่าปลามันน่าจะดักรอลูกปลาช่วงน้ำตื้นนะครับ แล้วค่อยลากออกมานะครับมันก็จะเหมือนลูกปลาแบบเพิ่งออกจากฝั่งมาอะไรประมาณนี้นะครับ ปกติอะ ถ้าได้ตัวนึงแล้วมันจะไม่เอาอีกนะครับ เดี๋ยวลองตรงนี้ดูนะครับเนี่ยเคยได้นะครับตรงเนี้ยเคยได้นะครับเดี๋ยวมาลอง อากาศวันนี้มันครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ ก็ น่าจะสามารถตกได้ทั้งวันนะครับนี่มันลองหมายนี้ดูนะครับ แต่น้ำมันขุ่นนะ น้ำมันมาจาก น้ำรองนะครับ น้ำตกนางรองค่อนข้างที่จะขุ่น ไอ้ตรงนั้นนะมีสาหร่ายนะครับ เดี๋ยวผมจะลองตียัดตรงสาหร่ายดูนะ <coughs> มาเดี๋ยวมาลองแก่งนี้แก่งหนึ่งครับผมจะย้ายละ ย้ายหมายดีกว่านะครับ ทุกคนโอ้ย ไม้นะครับนึกว่าปลานะครับ ไม้นะครับ ตกใจหมดนะครับ โอ้ยเหมือนปลาเลยนะ โดนครับ โดน นะครับ แต้มสองมาแล้วนี่ แต้มสองแล้วนี่ไง นี่ ได้แล้วนะครับ แต้มที่สอง นะครับ <coughs> นี่ ตัวที่สองนะครับกัดเต็มๆนะครับ นี่นะ คงอยากไปแล้วนะ ออกไป แต้มที่สองเรียบร้อยนะครับเมื่อกี้ตีลงไปยังไม่ทันเคาะเลยกัดเลยนะครับ ไม่ทันเคาะกัดเลย ก็เดี๋ยวจะย้ายหมายดีกว่านะครับพอแล้วนะครับหมายนี้ เดี๋ยวไปหมายอื่นบ้างก็หมายนี้ก็ได้ไปทั้งหมด2ตัวนะครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่น้ำตกวังตะไคร้นะครับ เส้นน้ำตกวังตะไคร้นะเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า ผลงานจะเป็นอย่างไรนะครับตอนนี้ก็ฝนเริ่มรินลงมาแล้วนะครับ ไม่รู้มีตัวหรือเปล่า เพราะว่ามานี่ไม่เคยได้ตัวเลยนะครับ ตัวเล็กตัวน้อยอะไรก็ไม่เคยได้นะไม่ work เดี๋ยวต้องย้ายหมายเดี๋ยวไปหมายที่เราเคยไปดีกว่านะครับไม่มีตัวสักพักใหญ่ โอเคเดี๋ยวย้ายหมายดีกว่านะครับ ไปหมายสามแยกที่เราเคยไปดีกว่านะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ตรงทางที่จะเดินไปตรงสามแยกนะครับ เดี๋ยวมาลองตรงนี้ดูนะครับ ตรงนี้ครั้งที่แล้วมันเคยมีนะ มีปลาตามมากัดนะครับเดี๋ยวมาลองดู ตามมาตามมาอุ้ยกัดไม่ติดนะครับ ตามมากัดนะ ไม่ติดนะ โดนนะโดนนะอุ้ยหลุด ก็ยังไม่ได้แต้มเพิ่มนะ กัดไป2ทีนะหลุด2ทีเลย ก็ถ้าลงมาอย่างนี้นะครับ สังเกต ไอ้พวก หินสูงๆนะครับ น้ำข้างหลังหินนั้นมันก็จะมีตัวอยู่อย่างเงี้ยริมๆเงี้ยน่าโดนนะครับ อย่างเงี้ย น้ำที่มันโดนหินนะครับ ก็ลองตี ใส่ดู ถ้ามันมีตัวยังไงมันก็ขึ้นมากัดนะอย่างเงี้ย ก็บางทีก็มีตัวเหมือนกันแล้วลองลากน้ำแรงๆดูนะมัน อาจจะออกไปจากน้ำเบาๆมากัดนะครับ ว่ายออกมากัด โดนครับ โดนครับ ตัวที่3มาแล้ว นี่ครับตัวที่3ตัวก็ไม่ได้ต่างจากตัวที่2เท่าไหร่นะครับตัวเล็กนะครับ ก็ได้ไป3แต้มแล้วนะครับ เดี๋ยวมาลองดูกันจะมีอีกไหมนะครับ ก็ตรงนั้นเป็นเส้นน้ำ ขุ่นนะครับเส้นนี้เส้นน้ำใส ก็น้ำใสวันนี้ ปริมาณน้ำมันค่อนข้างที่จะเยอะนะครับมันก็เลยมีพื้นที่ที่จะตกค่อนข้างที่จะเยอะก็ริมนี้ก็จะน้ำใสตรงนี้ก็น้ำขุ่นเราจะตกริมที่มันเป็นน้ำใส นะครับ โดนนะครับโอ้ยหลุดนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันกัดแล้วนะหลุดนะ โอเคไม่เป็นไรครับเราได้ไป3แต้มแล้ว โดนครับโดนครับไอ้สวยมีไซส์ไซส์ ไซส์ครับตัวนี้ มีไซส์ครับ ตัวนี้มีไซส์ครับ มีไซส์มีไซส์ เลี้ยงหน่อยเลี้ยงหน่อย โอ้ตัวนี้มีไซส์ ตัวค่อนข้างใหญ่ครับตัวนี้ หมดแรง นี่ครับ ก็ ไซส์ก็จะใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับใหญ่กว่าทุกๆตัวที่ตกได้นะครับ นี่เลยเหยื่อก็จะเป็นตัวนี้นะครับตัวเดิม หัวจิกน่าจะประมาณ 0.6 กรัมหรือ 0.4 กรัมนะครับก็ ไม่ได้ตัวนะครับ จริงๆตรงนี้น่าจะมีตัวน่าจะได้มีโอกาสนะครับ ครั้งนี้เงียบเลยนะครับ เดี๋ยว จะลองเปลี่ยนเหยื่อนะครับไม่รู้ว่าจะมีผลงานเพิ่มหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวจะลองเปลี่ยนเป็นเหยื่อ micro jig นะครับ อันนี้ขนาด 1.5 กรัมนะครับก็ ติดตัวเบ็ดอย่างนี้นะครับก็เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับว่าจะได้ปลาไหมนะ โอเคครับ micro jig โดนครับโดนครับโดนจริงด้วย โดนจริงด้วยนะครับ Micro jig กัด micro jig ครับ เป็นไงครับ โดนจริงๆ micro jig ครับ ชุบ ผ่านไม่เป็นไรมากนะครับ โอเคปล่อยไปนะครับตัวเล็ก หากันต่อนะครับนี่ครับเหยื่อ micro jig 1.5 กรัมสีทอง ไม่มีสูตรตายตัวนะครับลองเล่นๆดู ทดลองเล่นดู โดนครับ ตัวเล็ก กัดตอนไหนไม่รู้ นี่ ตัวที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้นะตัวเล็ก ผมกำลังจะเอาเหยื่อขึ้นนะมากัดเฉยนะ micro jig นะโอเคครับปล่อยไปนะครับ ตัวกระปิด ว้าย เบ็ดเกี่ยวมือนะครับระวังด้วยนะครับตกปลา เนี่ย ไป <coughs> ได้ไป2แล้ว micro jig นะครับ เขามาพายเรือนะครับ พายยักษ์ เดี๋ยวจะเล่นเหยื่อนี้เหยื่อสุดท้ายละเดี๋ยวจะกลับละนะครับ เราเล่นเป็นเหยื่อปลั๊กนะครับเดี๋ยวจะ เดินไปที่ เริ่มต้นแล้วก็เดินลงมานะครับเดินตีลงมา มาดูกันว่าผมจะได้แต้มเพิ่มไหมนะครับโอเคครับ ก็เวลาตอนนี้ก็ประมาณ 11 โมงแล้วนะครับ โอเคก็ได้ไปพอสมควรนะครับสำหรับปลา พอมีผลงานนะครับ สำหรับวันนี้นะครับกับ การตกในสไตล์ อาจินะครับหนอนยางอาจิหัวจิกนะครับแล้วก็ มาลองใช้เป็นเหยื่อ micro jig นะครับขนาด 1.5 กรัมนะครับแล้วก็ติดเบ็ดที่หัวดูนะครับก็ได้ครับ ก็สามารถที่จะนำมาตกกระสูบได้นะครับ กัดเหมือนกันนะครับกัดเหมือนกันก็ได้ไปทั้งหมด2ตัวนะครับอย่างในคลิปนะครับอย่างในคลิปเลยนะครับ ก็ จบแต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับสำหรับทริปนี้นะครับที่วันนี้ จริงๆมันก็เป็นวันทำงานนะครับแต่ว่า เผอิญว่าเขาให้ผมไปเข้ากะดึกนะครับก็เลยช่วงเช้านี้ก็เลยว่างนะครับถ้าชอบคลิปผมนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับชอบก็กดติดตามกดไลค์นะครับผมก็ ไม่กลับไปดูคลิปนะครับไม่เอานะครับแบบมาโพสต์บอกว่ามาดูคลิปผมแล้วให้ผมกลับไปดูคลิปคุณนี่ไม่เอานะครับก็ คุณจะมาดูหรือไม่มาดูก็แล้วแต่คุณนะครับก็แล้วแต่ครับผมไม่ได้บังคับนะครับก็ ผมอยากให้ คนที่มาดูคลิปผมนี่คือมีใจที่ชอบ นะครับชอบคลิป ชอบผลงานนะครับชอบสไตล์การตกของผม นะครับไม่ใช่ว่ามาหวังดูแล้วก็จะให้ผมไปดู คลิปท่านนะครับเพื่อเอายอดวิวอันนั้นผมไม่ ผมไม่ทำนะครับ ก็คือ คุณมาดูคลิปผมแล้วก็ แล้วแต่นะครับ ก็ มาโพสต์บอกว่าจะให้ไปดูคลิปคุณด้วย ผมคงไม่ทำนะครับ ก็ ถ้าคลิปมันดีหรือ อะไรมันดีจริงๆ ก็ต้องมีคนดูเยอะถูกไหมครับ ก็ จริงๆผมก็ไม่ได้ทำ อะไรมาก ผมก็ทำอยู่แค่นี้นะครับ ทำประมาณนี้นะครับสำหรับผลงานการทำคลิปของผม ส่วนใครชอบส่วนตัวก็ช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับ มาดูคลิปผมแล้วจะให้กลับไปดูคลิปคุณ ผมคงทำให้ไม่ได้นะครับ เพราะว่า ผมไม่ได้อยากไปดูนะครับ ถ้าอยากมาดูคลิปผมก็มาดูนะครับ